ยาวไม่ถึง 10 เมตร จากตำแหน่งวัดที่ระยะเดียวกันกับสะพานที่มีช่วงยาวเกิน 10 เมตร อาจมีบางกรณีที่กึ่งกลางเพลาหน้าหลุดออกพ้นช่วงที่ทดสอบ จะต้องย่นระยะลดลงเพื่อให้ได้ผลการทดสอบที่ถูกต้อง 2. การทดสอบแบบพลวัตหรือ Dynamic Load Test เป็นการทดสอบเพื่อศึกษาการตอบสนองของโครงสร้างสะพาน เนื่องจากการรับน้ำหนักของรถบรรทุกทดสอบที่เคลื่อนที่บนสะพานด้วยความเร็วต่างๆที่กำหนด ทับแท่งไม้ขนาดความสูงประมาณ 4 เซนติเมตรที่วางไว้ณตำแหน่งกึ่งกลางช่วงสะพาน โดยในแต่ละความเร็วของรถบรรทุกทดสอบที่วิ่งบนสะพาน จะทำการตรวจวัดค่าความเร่งของการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง ซึ่งจากข้อมูลที่ได้จากการตรวจวัดนี้จะสามารถวิเคราะห์ค่าคุณสมบัติทางพลศาสตร์ของโครงสร้างต่างๆได้ เช่น ความถี่ธรรมชาติของโครงสร้างเป็นต้น หลังจากที่เราทำการทดสอบการรับน้ำหนักจนเสร็จสิ้นแล้ว เราก็มั่นใจได้ว่าสะพานที่ผ่านการซ่อมแซมนั้นสามารถให้บริการและความสะดวกสบายให้กับประชาชนอย่างที่เห็นนะครับ อย่าลืมนะครับ ถนนทุกเส้นไม่ว่าจะเป็นพื้นราบหรือสะพาน ต่างก็มีจุดประสงค์เพื่อทอดยาวให้เราเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทาง ฉะนั้นไม่เพียงแต่เราจะใช้ประโยชน์จากถนนเพียงอย่างเดียว หากแต่เราทุกคนก็ต้องรู้จักที่จะถนอมเส้นทางต่างๆ โดยการขับขี่ตามกฎจราจร และตรวจสอบซ่อมบำรุงอย่างสม่ำเสมอ เพื่อรักษาให้ท้องถนนยังคงสภาพที่สมบูรณ์ เพราะถ้าหากเราปล่อยปละละเลย โดยไม่มีการตรวจสอบดูแล จนสะพานต่างๆ หรือพื้นถนนชำรุดและพังเสียหาย นั่นก็หมายความว่าอันตรายก็อาจเกิดขึ้นกับผู้ขับขี่ได้เช่นกันครับ ดังนั้นการดูแลบำรุงรักษาให้ถนน โดยเฉพาะสะพานต่างๆ ยังคงความคงทนแข็งแรงอยู่เสมอ จึงถือเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้การสัญจรทางรถยนต์มีความคล่องตัวสะดวกสบายทำให้เรามั่นใจได้ว่าทุกการขับขี่ของเราจะปลอดภัย และนำเราไปสู่จุดหมายปลายทางได้โดยสวัสดิภาพนะครับ